นั่นก็ถึงป่าช้าแล้วนะครับ หรือฌาปนะยังก็จะเอิ้น
ฌาปนสถาน
ฌาปนสถานนะครับ
หรือว่า
ภาษาบ้านเฮากับภาษาครับผม ตอนนี้ผมก็
ไปป่า
กำลังเรียนดินนะครับก็ขอให้อย่า
ดูการเดินทาง
ตกนะครับผม
ย่างไปนะครับ เพราะว่าอยู่บ่ไกล
บ้านอยู่ใกล้นะครับ ก็ เดินมานะครับแป๊บเดียว ไม่ถึง200 เมตรเนาะฮอดปะ ประมาณนี้เนาะ
ฮอด
ที่บอก
แน่นเต้นนี่ไป
400 เมตรไปแล้ว
สี่ผลบ่โอ้ไกลตัว
200 เมตรมันแม่นแล้ว โอ้เสาไฟอยู่นี่บ่ นั่นบอกพี่ใต้ไม่รู้มันนี่บ่
แม่นมีสอง
โอ้ย ยังไงวะเนี่ย
บ่ได้เสียบไว้ดอกมั้งอยู่บน
บ่ได้เสียบไหม
ก็อีพอเราเฮ็ดเป็นปลั๊กเสียบไว้อยู่
โอ้ยต้องให้พี่ชัยมาดูใหม่
แต่มันหักกะสิ สภาพมันกะสิ อันนี้ก่อนอายุ การใช้งานนะ
หนางามขนาด
กำลังขึ้น
โอ้ได้ประโยชน์เลยเป็นหม้องจอดรถ
เอาเป็นแพร ตัด เอาไปปลูก
นี่เปียบ่
มีเกียร์ปากช่องครับ
ท่วมหัวเลยเนาะ
จับแต่
ยอดมันกินได้อยู่นี่เนาะ
ได้
แกงคือหน่อไม้เนาะ
แต่ไม่ทำได้ เดี๋ยวนี้น่าร้อย
ไปสับ ให้งัวกิน
เอาไปหลายเท่านี้นะ ตัวนี้ไว้จะสี่ต้นเพราะ
นี่ มาเล่น
ไว้สี่ต้นแล้วเลี้ยงล่ำเหมือนเลยตัดออก
บ่ใหญ่แล้วกันจังซี่
ไว้ไหนยังเที่ยวเลยนี่
แย่งกัน เป็นเสียดาย
โอ้ยเสียดายมันเป็นไม้ฟืนมันเป็นไม้
ครับบรรยากาศล่าสุด โอ้เห็นหม้องจอดรถเลย นี่ครับเขาผ่าน มาขึ้นคอนกรีตเนาะเลี้ยวซ้ายเข้าวัดด้วยเนาะ ซ้ายเข้าวัด
มันคือคนบ่หลายแล้วเนาะมันคือคนบ่หลายแล้ว
แสดงความไว้อาลัยนะเป็นครั้งสุดท้ายให้กับ ยายแก้วนะครับ
ก็อยู่รอบนอกอ๋อ อยู่ไกลๆนะ เป็นวันสุดท้ายนะครับของคุณย่าแก้ว ร่วมส่งสวรรค์นะครับผม
ผู้พองนะครับ ผู้พองคนเยอะมากนะครับ ลุงไปซอยด้วยนะ
ก็เดินเข้าไป
สายจวดวะเนี่ย
เสียงดังเดี๋ยวนอน
สายจวดสายจวด โอ้คนหลายเนาะฝั่งนู้นก็มีนะครับเยอะมาก พามาหลายวันมาเนี่ย
3 วัน
นี่ครับพระจะอยู่ศาลาตรงด้านนี้นะครับ
มา
ลุงยืนอยู่นี่ แล้วงานเนาะ
บ่ไกลดอกนี่เนาะ
ครับ
ขับรถประมาณ2 ชั่วโมง
71 ปีเดียว ติดอยู่ข้างโลงนะ นี่เป็นประเพณีนะครับของบ้านวังเยี่ยมนะครับ แม่นี่ครับ
คือหัวเปียกมันยอด
ฝนตก แอดแมมนะครับ โอ้เหล่าขาวล่างหนึ่ง
ว่าเลย มาแล้วครับขึ้นมา ฝนตกอีหลีบาด
ตักน้ำมันเขียว ไปพุ่นไปพุ่น ต้นกันไปพุ่น
เอา ทิ้งไว้หันซะก่อนก็ได้ แต่ว่าต้นเอามาที่ เอาเขาห่มไม่ได้ฝนตก เขาห่มไม่ได้ฝนตก
ว่าไง